นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้โหคักอีหลี ดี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 โอ้โห
จงไว้นุชสับเฉยๆ
อ่ะ
นี่พ่อน่ารักที่สุด
เนี่ย กดลงเล็กๆเอาอ่อนๆ
กดลึกๆ
ก็ลึกเขาไม่ลึกเลยอันเนี้ยน่าจะยอดอ่ะอันนี้
ฮะ ไม่กิน
ก็บอกให้กดลึกๆ
ก็พ่อบอกช้าไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่
มันขาวๆอยู่ข้างในน่ะ กดลงไปอีกแล้วค่อยเอาดินขึ้นมาถม
นี่นี่
เออลงไปอีก
โอ้ยเบิ่งเบิ่งโอ้ยบัวบัว
นู่น
ขาวดี
เอาดินมาถม
เอาเลยนะต้นนี้นะ
มึงว่าได้กินต้นเดียวต้นนี้ต่าง เอามันมาตัด
ได้แล้ว2 หน่อ
มาแล้วได้ดิ
วันนี้จะแกงอร่อยอร่อยเลย อุ้ยอันนี้นึกว่ามันไม่ขึ้นนะนี่นึกว่ามันขึ้นแค่นี้เอง โอ้ย โอ้ย สิรักไม่คือบ่มีแหงค่ะ จุ๊บ อึ๊บ
หัก
อะไรอ่ะ
เสียมหัก
เสียมเล็กนี่ไหม
เสียมหัก นี่ไหม
งานไหม
วิ่ เดี๋ยวจะแกงตอนเย็น
อะไรอ่ะ
คนปะกินข้าวกับอย่างละตอนแรก แกงเที่ยงบอก
ไหนที
เอ้ยยุงยุงยุง
นี่ว่าล่ะ
อุ้ยกอเดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปถึงกอไหนแล้วเนี่ย พี่บีเอ้ยพี่บีพลาดไม่มา รอบนี้นะ
น้องไม่หวานนั่น
ลึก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 
ลึกแล้ว ลึก นี่
เออ
สวยมาก
คน
ได้กี่หน่ออ่ะ1 2 3แป๊บเดียวอันนี้ยังไม่หมดก่อนนะเนี่ย5 หน่อโอ้สุดยอดเลย เจ๋งนะ เนี่ยยังไม่หมดเลย แค่นี้ก็พอละเอาไว้กิน
แค่นั้นก็พอแกงแล้ว
อ่ะ พอแล้ว ค่ะ สำรวจสวนต่ออันนี้มาไร่ที่2นะคะเมื่อกี้นี่เป็นไร่มีทุ่งนาด้วยเนาะแต่นี่ไม่มีทุ่งนานี่เป็น ไร่ สวนยาง แต่ด้านหน้าพ่อก็จะปลูกมะม่วง มีกอหน่อไม้หน่อไม้ก็จะมี2 กอมีกอนี้ มีกอนี้ ฝั่งนู้นอีกกอนะแล้วก็ ด้านล่างนู้นอีกกอหนึ่งแล้วก็มีต้นมะม่วงด้วยไปเราไปต่อเลยค่ะ ความจริงมันมี ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นจะมีต้นลำไยกับต้นเงาะแต่ มันไม่เยอะ แต่มัน พอปลูกทีละต้น ก็ดูเหมือนจะเป็น สวนผสมมันนะเพราะว่า ด้านล่างจะมีต้นขนุน ต้นมะม่วง แล้วก็ ต้นข่าเยอะมากเนี่ยข่าจะเป็นป่าเลยตรงนู้น นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นชะอม กอยักษ์ เพราะว่าไม่มีใครตัดเนาะมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ไร่นี้เรามาเอาหน่อไม้โดยเฉพาะเพื่อจะไปทำแกงนะคะ ไร่เมื่อกี้เราแค่ไปสำรวจเพราะว่า มัน ยังไม่เคยไปสักทีเพิ่งไปครั้งแรกไร่นี้ นานละ เดี๋ยวเราสำรวจลงไปข้างล่างกับพ่อดีกว่าจ้า นี่ ด้านล่างอันนั้นไม่ใช่ของเรานะเป็นที่นาแต่เป็นของที่ของคนอื่นแต่มันติดกับไร่เรา อยู่ด้านล่าง มีมะม่วงเลยนะมะม่วงหลงพันธุ์ดูน้องชายถือให้ อันนี้เป็นป่ายาง ส่วนมากพ่อก็จะไม่ได้กรีดเองจะจ้างคนอื่นกรีดนะคะ ก็จะประมาณนี้ นานๆมาดูที มาทีมาดูที เฮ็ดหยัง
ทางแล้วเดี๋ยว ไปบ้านกูเลยเด้อนี่
ต้นมะนาวยังอยู่ไหม ตายแล้ว
ตาย
เอ้านี่ตัดแล้วทำไมไม่ทำอะไรพ่อ
ไหน
ปล่อยให้มันตายเฉยๆละ
ใส่เฮ็ดนานี่มันต้องเฮ็ดงามๆเป็นบ้านโซ่เนี่ย
โอ้ชอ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 โอ้ย
มันได้สองต้น
เฮียเขาจะมาทำบ้านสวน
นี่ก็สิได้
มันเดี๋ยวติดถนนเนาะเฮ็ดงามเนี่ยแล้ว หาเงินก่อน
แล้วก็เปิดร้านกาแฟเหรอเฮีย
โอ้ เมื่อจะมากินกาแฟอยู่
เนี่ยก่อนนี้ก็มีนะนี่ขึ้นอีก แต่สำรวจดูซิว่าก่อนจะมีเยอะไหม อ้าว นี่ไม่ต้องห่วงกลับมาเรื่องของกิน โอ้มันอยู่ด้านในก็มี นี่เราสำรวจด้านล่างแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนต่อ นี่ของเราอยู่ยาวไปถึงนู่น เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเงาะกับต้นลำไยดีกว่า แต่เดี๋ยวไปดูต้นเงาะก่อน ยุงกัดแน่เลยเนี่ย ผ่านแล้ว มันขึ้นตามร่องน้ำนะมันก็เลยใช่ไหม ไหนยังไม่เห็นต้นเงาะโอ้ต้นเงาะต้นเงาะ ต้นนั้น อุ้ยไปค่ะยุงกัด ยุงเยอะมากเลย ต้นมะแขวนกำลังออกดอกคนเหนือเขาจะรู้นะมะแขวนคืออะไรแต่คนภาคกลางภาคนั้นเขาอาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันก็ได้
เราออกดอก
แต่ต้นมันมีหนามนะต้นเป็นหนาม
ดอกมันนะถ่ายรูปดอกเลย
ไหนดอก อ๋อ มีดอกด้วย มันถ่ายไม่ได้ นี่ อันนี้ดงข่า ดงต้นข่านะคะหน้าฝนเนี่ยมันจะก็ขึ้นเยอะมากแต่พอหน้าแล้งมันก็ยุบไปหมดมันเหมือนจะไม่มีอะไรเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน้าแล้งมันก็จะเหี่ยว เหี่ยวแบบเหี่ยวเฉาเหมือนไม่มีอะไรเกิด แต่พอขึ้นหน้าฝน มันก็จะขึ้นเพราะว่าหัวมันอยู่ข้างล่างอะค่ะหัวมันเต็ม เต็มมากพอกลับมาหน้าฝนทีไรของกินเยอะมาก ได้กินทุกอย่างอยากกินอะไรได้กิน นี่ต้นมะม่วงออกดอกแล้ว ออกตลอดปีเลยนะมะม่วงแต่ไม่ค่อยได้กินหรอก ต้นกล้วยต้นมะม่วงแถวนี้ต้นพุทรา พุทรา พุทราออกดอกเต็มเลย ดูดิ นี่ ออกดอกเต็มเลย นี่ อุ๊ยฝนตกนะคะทุกคนตอนนี้ เนี่ยบรรยากาศรอบสวนก็จะเป็นประมาณเนี้ย ประมาณนี้นี่ โอ้โหมะเขือ เหลืองตัวเองเอาไหม ดูดิ สวยมากเลย นี่ส้มตำหรือเปล่าหรือว่าเป็น ดูพุทรา ซาจะได้กินไหม เอ้ยสุกแล้วมีด้วยนะ เนี่ยลูกนู้นน่ะเดี๋ยวไปเอา ดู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  ดูดู ดู ดู นี่ เราเจอลูกนี้ เลยแล้วก็ มีลูกนี้ ชึบ พุทรา น้อยหน่า น้อยหน่าไม่สุกอย่าง โอ้ยนะ มันยังไม่มีสุกสักลูกเลย นี่ฝรั่งที่เราเก็บมา สุกไหมสุกไหม แก่ไหม
ฝรั่งมีลูกไหม
ไม่แก่ ไม่มีแก่สักลูกเลย ได้ลูกน้อย อันนี้ก็ไม่แก่ นะ ทำไมที่รักได้เยอะจัง โอ้นี่ฝรั่ง เขาจะกินเลย ดูดิ
เน่าเปล่าดูด้วยนะ
ไม่เน่า ดูหน่อไปดูหน่อไม้กอนนี่ก่อนว่ามีแบบ ดูเฉย อ๋อนี่ก็ออกนะนี่ไงแต่ว่ามันสูงละเนี่ย มันสูง นี่มันไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่มันก็เลยไม่ค่อยออก แต่กอเมื่อกี้เนี่ยออกเยอะมากเลย อ๋อนี่ไงมันกำลังขึ้นนี่ อ๋อ มันแอบอยู่ตรงนี้เอง เฮ้ย